ลาบไก่
ออกมาแล้วเดี๋ยวน้อง
โอเค
คั่วเรียบร้อยแล้ว
อ่า อืม
มันล้ำไหมเนี่ยเหมียวเพราะว่า
พูดเลย
ก็หัวล้ำล้ำหัว
เพชร
พูดเลยพูดเลย
อ่ะอู้อู้แม่อู้แหละ
ล้ำล้ำหัวลูก
อู้
อุ้มเลยเนี่ย
อู้เลยอู้เลย
ลาเอ้ย แม่ยินดีเด้อส่งตังค์ให้แม่หนา แม่
นี่มันเป็นกล้อง
ยินดีกับลูกกับเต้าคือมั่งมีสีสุขเด้อ
ปีปีหน้าส่งมาหมื่นเด้อ
ที่เปียเห็นเงินได้หนักหลายๆคือฮักกันแป้งกันเด้อ ฮักลูกฮักเต้าให้อยู่ดีมีสุข หน้าวันตามีหลำหลำคือหลำคือรวย
แม่นอยู่ อยู่กินดูกว่า
คือหลำรวยมากับมาบ้านมาจองแม่ก็คิดถึงหา ถึงวันนี้ มาทนปวดห่อนแก
แม่งอ
แม่งาม
ไปฮือน้องทันไปคือ
แม่งอม
ได้ทองปลาไปหาหมอ จันไปปลาไปพ่อง เดี๋ยวนี้ก็อยู่ดีสบายแล้ว ลูกเต้ามาเอวหากินกันเนี่ย
แม่ก็งอมอยู่ไอ้แม่งอมเนี่ย
แม่งอม
งอมก็งอมหามันคิดถึงหา
เอ๊ะ
คิดถึงหาลูก
งอ
คิดถึง
งอหาปลา
คิดถึงขนาดอะ
อยู่อีกอะ
นอนป้อมรับ
แม่งอมไว้
มึงไปหันแฟนพ่อมึง
ที่เพิ่นว่าลิเกียงบินตกเกียงบินตกแม่ก็คิดถึงหาลูกเต้า
หวีก็เนี่ย
เอาไปไปไป
โอ้
เอาตัว
ลมก็ขึ้นงอน
พอมัน เซนี่ว่ามันกี่กันน้อยนี่ไหนกับขวดผู้ใดผมยอมใส่นี่
แต่ตาไผ่กำแล้วอ่ะ
มี
เออ
เงินนี่มากากบุญ
ตามเขาทอกันไปเอี้ย
เออเราเรากับขวดผู้ละโจกใส่ห้างกับเติมขวด
อยู่ดีมีสุข แม่ก็อยู่นี่มันต้องเป็นห่วงเป็นไง ว่าแมวก็ส่งตังกินเออ
แต่ว่าถึงกินเบียร์กินเหล้าน่ะถ้ากินเบียร์เขาเขารู้สึกว่าเขาเมาอย่างเขาล่ำแล้วน่ะ
อ่าเยี่ยมแม่เยี่ยมแม่ อืม
ใช่เหรอมัน
พอละ
ยินดีกับลูกกับเต้า
มันนานขึ้นเนี่ยเดี๋ยวมันขึ้นมามีแล้ว